Cada tarea tiene que estar hecha al tempo justo.
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกของ LFF Life for Fun นะครับผมวันนี้ผมก็มาในอวตารรีวิวกับ patch 4.1.4 นะครับผมเป็นอวตารของ Master of Arms นะครับผมเป็นอวตารที่เปิดขายในวันที่ 9 กรกฎาคม 2560 เวลา 12 นาฬิกานะครับไม่มีวันปิดขายนะครับผมชื่ออวตารของตัวนี้ก็คือ Master of Arms Avatar El Maestro นะครับผมเป็นภาษาเม็กซิกันเนาะเป็นชื่อของเขานะฮะไม่มีแปลเป็นอะไรทั้งสิ้นเป็นชื่อของเขาเลยเขาชื่อว่า El Maestro นะครับผมอย่างที่บอกไปฮะขายในราคา 450 GC หรือ 3,500 SC นะครับเปิดขายวันที่ 9 อย่าบ่นกันนะว่า GM เขาไม่เปิดขายเป็น SC นะฮะเปิดขายนะครับ 3,500 ใครสะสมตั้งอยู่ก็สามารถนำไปซื้อได้นะครับผมไม่มีวันปิดขายด้วยนะครับโอเคเราดูโดยรอบตัวของ El Maestro กันเลยครับผม นะฮะ El Maestro นะครับนี่ดูอันดับแรกเลยที่เราเห็นนะฮะก็คือนาฬิกาข้อมืออันใหญ่โตมโหฬารของเขานะครับนี่บ่งบอกได้เลยครับว่าเขาผ่านอะไรต่างๆนานามาเยอะมากดูจากรอยสักแล้วก็ฟันที่เหลืองไม่ยอมไป <laughs> ไม่ใช่ฮะฟันของเขาเป็นทองนะครับทองเลยทองแบบทองเลยนะฮะนี่เลย นะครับผมคนเรา จะฟันทองได้ขนาดนี้ไหมวะมึงจะเคี้ยวข้าวยังไงเนี่ย what the fuck นะฮะแล้วก็ปืนนะครับก็เป็นสีทองเช่นเดียวกันนะครับรองเท้าใส่เป็น Converse นะครับผมใส่เสื้อหลวมๆหน่อยๆกล้ามโตๆตัวเตี้ยๆนะฮะปืนมือขวานี่ก็เป็นเหมือนกับปืนเขาเรียกอะไรนะ ปืนกับ AK AK ทองนะฮะสงสัยต้องเติมเยอะแน่ๆคนนี้แว่นก็เป็นสีทองนะครับต่างหูก็เป็นสีทองนะครับโอ้โห สร้อยก็ยังเป็นสีทองเลยโอ้โหมึงจะทองอะไรขนาดนั้นเราดูรอบตัวด้านหลังกันนะฮะ จะเป็นยังไงนะครับรอบตัวด้านหลังก็ ลายสักฮะอันดับแรกคือลายสักใส่เสื้อกล้ามใส่เสื้อกล้ามนั่นแหละฮะโอ้กล้ามใหญ่มากฮะตัวล่ำมากโอเคก็ประมาณนี้แหละครับสำหรับการรีวิวโดยรอบนะครับผม เราไปดูที่ประวัติของเอลเมโตกันเลยครับผม เอลเมโตนะครับต้องบอกก่อนว่าเขานะครับเป็น
State your business before I gut you.
แก๊งแก๊งหนึ่งที่ขายอาวุธนะครับเป็นแก๊งแก๊งหนึ่งที่ขายอาวุธนะครับเอลเมโตก็คือไม่ใช่เอลเมโตไม่ใช่แก๊งนะฮะแต่เขาอยู่ในแก๊งแก๊งหนึ่งที่ขายอาวุธคราวนี้เอลเมโตนะครับจะต้องทำการเรียกว่าขโมยอาวุธมาแล้วการที่เขาจะขโมยอาวุธมาเขาจะไปขโมยจากแก๊งอื่นๆหรือว่าไปขโมยจากคนอื่นๆนะครับแล้วก็นำมาขายในตลาด มืด
Nadie ha sobrevivido a uno de mis conciertos.
คือไม่ยอม ลงทุนเองนะฮะไปขโมยมาแล้วก็ ไปขายอะไรอย่างนี้แก๊งที่เขาไปขโมยมาบ่อยๆก็คือแก๊งของ The Hell Angel นะครับหรือแก๊งของ The Gladiator นะครับซึ่งแก๊งนี้นะครับพอผมได้รีวิวไปนะครับมันมีแก๊งนี้จริงๆนะเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไว้ให้เลยนะครับติ๊ก ติ๊ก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 นะฮะเป็นแก๊งจริงๆของ The Hell Angel เลยนะครับผมลองไป search หาใน Google ดูนะครับมันมีจริงๆนะฮะโอเคเขานะฮะก็ชอบไปขโมยจาก แก๊งนี้แหละฮะไปขโมยมา
You best stay far away when I'm riding.
เรื่อยๆ ครับไปขโมยอาวุธมาเรื่อยๆเลยนี่แก๊งนี้นี่แก๊งนี้นี่ แก๊งนี้แหละฮะไปขโมยแก๊งนี้มาเลยนะครับผมใครยังไม่ดูอวตารรีวิวตัวนี้ก็ไปดูนะครับรีวิวไว้แล้วนะครับผมพร้อมประวัติเลยนี่เอลเมโตนะฮะก็จะไปขโมยปืนจากแก๊งนี้แหละครับมาบ่อยๆแล้วคราวนี้ มีบางสิ่งบางอย่างที่เราอาจจะยังไม่รู้ในกลุ่มของ El Maestro นะครับก็คือคนอื่นนะฮะเถื่อนหมดแต่ El Maestro นะครับเขาชอบฟังเพลงครับเขามีศิลปินในดวงใจนะครับ
La tarea tiene que estar hecha al tempo justo.
ผมผมยกตัวอย่างแรปโซดี้นะฮะเขามีศิลปินในดวงใจเขาชอบคลั่งไคล้มากฉันแบบฉันคลั่งไคล้เธอมากเลยอะไร
Debes estar listo siempre para el escenario.
เงี้ยฉัน ชอบเธอฉันชอบเป็น <laughs> ฉันชอบเป็นสายร็อกอะไรอย่างนี้ นะค
Ya lo voy a hacer.
ราวนี้กลุ่มของ El Maestro นะครับเขาก็ไล่ออกจากกลุ่มครับเพราะว่าเป็นความอัปยศมึงแบบแม่งเอ้ยมึงเป็นถึงความเถื่อนอะมึงแบบมึงเป็นถึงนักฆ่าเลยนะเว้ยมึงแบบมาชอบเพลงอะไรก็เลยโดนไล่ออกจากกลุ่มมานะครับแต่เขาก็ชอบร้องเพลงมากนะครับแต่เสียงของเขาก็จะแบบว่า <laughs> เสียงของเขาก็จะไม่ดีฮะเสียงของเขาก็จะไม่ดีเวลาร้องทีนึงนะครับแก้วหูเรียกว่าแก้วหูสั่นเลยก็ว่าได้นะครับผมนี่ก็คือประวัติของ El Maestro นะฮะเขานะครับก็จะชอบแบบว่า ร้องเพลงให้ศัตรูอะไรประมาณนี้แล้วก็ทำให้ศัตรูขวัญผวาดีฟออะไรก็ว่ากันไปนะฮะก็ประวัติก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับ El Maestro นะครับผมเราไปดูรีวิวปกติหรือว่าการยิงปกติกันเลยครับ ร้องเพลงแล้วก็ฆ่าเขาทำให้เขาไม่มี
Apúrate.
ที่ยืนแล้วก็ปล้นปืนเขามานะครับผมอ๋อลืมบอกอย่างหนึ่งครับอาวุธคู่กายของเขานะครับนี่จะมี2ปืนนะครับเรียกว่าเขาชำนาญในการใช้อาวุธคู่กายของเขามากเลยนะครับเขาเนี่ยจะฆ่าศัตรูนะฮะจนแบบ
Let's get this show on the road.
ไม่มีทางหลบหนีไม่สามารถจะหนีได้โดยปืน2กระบอกของเขานี่ครับเขาชำนาญมากเก่งมากในการใช้อาวุธช่ำชองมากก็ว่าได้คือหลับตาโยนกระสุนขึ้นฟ้าแล้วก็ใส่กระสุนได้อะไรประมาณนี้นะครับอันนั้นก็เวอร์ไปนะฮะโอเคแม็กนัมด้วยนะอย่างเท่เลยโอเคฮะเรามาดูเอฟเฟกต์หรือว่าการโจมตีปกติกันเลยครับเริ่มมาเลยนะ อันดับแรกเลยคือ skill 1นะฮะไอ้ skill 3 skill 1อะไรวะ skill 3นะเราไปดูกัน ยิงก่อนครับ ถ้าเกิดเป็นสีฟ้านะครับจะยิงด้วยการยิง AK ออกไปนะครับ ถ้ายิงโคตรเท่ดูดิถือปืนโอ้โหมือแม่งอย่างใหญ่อ่ะยิงนะฮะยิงออกไปนะครับผมประมาณนี้นะครับอันนี้คือถ้าแบบเป็นสีฟ้านะแล้วกระสุนก็ตกลงมาด้วยนะครับเวลายิงนี่จะมีกระสุนเด้งขึ้นมานะครับกระสุนแม่งใหญ่กว่าปืนอีกชิบหาย โอ้โห กระสุนมันเด้งออกมาจริงนะฮะนี่ยิงปั๊บมีกระสุนเด้งออกมาอย่างนี้นะครับนี่ดูอีกรอบนึงไม่ยิงโอ้โห what the fuck นี่มันกระสุน AK จริงเหรอวะดูกันอีกรอบนึงฮะ มันไม่ใช่กระสุน AK แล้วนี่มันกระสุนปืนคกแล้วเนี่ย <laughs> โอ้โห อะไรจะใหญ่ขนาดนั้นใหญ่โคตรนะฮะยิงออกไปก็จะมีแบบเป็นแสงสีฟ้าเป้าออกไปนะครับอย่างนี้เลยสวยงามมากนะครับ เท่อะยิงก็เท่มากนะฮะแต่ว่าผมรู้สึกว่านะก็เท่แหละแต่กระสุนมันดูเวอร์ๆนะฮะไม่เป็นไรแต่ก็ถือว่ามันตอนยิงก็ไม่มีใครมาสังเกตหรอกนะโอเคครับแล้วก็ตอนเปลี่ยนเป็นปืนสีแดงจะเป็นไงครับเดี๋ยวเรามาดูกัน เดี๋ยวเราดูตอนแบบท่าปกติก่อนถ้าแบบว่าเขาอยู่นิ่งๆแล้วเขาจะทำท่าอะไรนะฮะเรามาดูกัน โอเคเก็บแม็กซ้ายขวาใส่ไป ตึกตึก ตึก อึ๊บเดี๋ยวอึ๊บอ่ะอึ๊บอ๋อยิงปืนขึ้นฟ้านะครับผมโอเคก็คือยิงปืนขึ้นฟ้านะฮะแล้วถ้าเกิดเปลี่ยนเป็นสีแดงจะเป็นไงครับเดี๋ยวลองดูกัน อ๋อ
Los Hell Angels no parecen saber cómo apreciar las bellas artes.
เมื่อเปลี่ยนเป็นสีแดง นะครับจะแบบเป็น ปืนแก๊ปนะฮะเป็นปืนแก๊ปแล้วตัวก็จะเป็นสีแดงด้วยนะครับเสื้อเปลี่ยนมือเปลี่ยนนะฮะ นี่ตอนแรกเป็นสีฟ้านะครับมือเป็นสีฟ้าแต่ถ้าเกิดเรากดใช้ปั๊บจะเป็นสีแดงนะฮะนี่เสื้อก็เป็นสีแดงรองเท้าก็เปลี่ยนเป็นสีแดงด้วยนะครับผม
Dale saludos. Buenísimo.
ไงแล้วก็เอาปืนไปไว้ด้านหลังนะฮะเอาปืน AK ไว้ด้านหลังแบบนี้ครับผมนี่เลยเวลาชักเก็บปุ๊บปืน
Un arma próximo rendimiento.
AK ก็จะหายไปแต่นั้นก็กลับมา
Buenísimo.
อ๋อก็จะว่าหยิบปืนตรงเอวนะฮะนี่หยิบปืนขึ้นมานะครับผมประมาณนี้แล้วตัวก็เป็นสีแดงนะฮะแต่ว่าปืนตรงปากกระบอกปืนจะมีวงเป็นสีแดงแบบนี้นะครับผมแต่เรามาดูตอนยิงกัน
Sé lo que hacer después.
ปัง ปัง รายละเอียดดีนะฮะอ๋อถ้าเกิดเราซูมไกลๆนี่กระสุนมันก็เล็กตามปกติฮะแต่ว่าเราดูใกล้ๆมันเลยดูใหญ่นะครับนี่เวลายิงกระสุนก็จะกระเด็นออกมานะเห็นไหมครับปังเข้าไป ปังเข้าไป ฟังเสียงยิงฮะ เห็นไหม มีเสียงเพลงด้วยนะครับ ท่านผู้ชมได้ยินไหมฮะ
Cada tarea tiene que estar hecha al tempo justo.
นะครับ ผม มีเสียงเพลงด้วยนะ มาจากตัวเขานี่แหละฮะ
Dale saludos a mi nuevo compadre.
พอเปลี่ยนปืนปั๊บเสียงเพลงหายนะครับเฮ้ยจริงเหรอวะ อันนี้ยิงสีแดงนะฮะสีฟ้าสีฟ้า
Apúrate.
เดี๋ยวลองฟังดูนะครับจะมีเสียงเพลงไหมเมื่อกี้มีเสียงเพลงนะ ยิง ยิงไม่มีเสียงเพลงอะไรนะครับสีฟ้า แต่ถ้าเป็นสีแดงจะมีเสียงเพลงนะฮะลองดูสีแดงนะ
¡Qué belleza!
นี่ใช้สองมือยิงครับปัง ปัง ปังนะฮะประมาณนี้ นะครับผมก็คือใช้สองมือยิงนั่นแหละฮะ แต่ว่าเสียงเพลงเนี่ยผมขอรีไปตอนไม่มีเสียงเพลงนี่พอยิงไปครบกำหนดนะฮะหรือว่าตอนกระสุนปืนหมดนะครับจะมีเสียงเพลงขึ้นมานะครับ อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง
Nadie ha sobrevivido a uno de...
ฮะ เดี๋ยวผมขอลองอะไรหน่อยนะครับผมมันดูแบบเท่ๆไงไม่รู้ฮะผมจะลองเพิ่มความเร็วให้กับการโจมตีนะครับผมจะออกไปเป็นเพิ่มความเร็วให้กับโจมตีนะ
¡Apúrate!
ลองดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะเวลายิงปืนแก๊ปกับปืน แก๊ปกับปืนอาก้าAK นะฮะจริงๆอ่ะปืน AK น่าจะ ยิงแบบ รัวๆเนาะส่วนปืนแก๊ปน่าจะช้านะไม่รู้สิฮะโอเคลองดูนะครับผมจะเพิ่มความเร็วให้กับเขาแล้วลองดูกันว่ามันจะยิงเป็นยังไงนะครับเริ่มที่ปืนใหญ่ก่อนเลย ไง
I love the smell of gunpowder.
นี่ยิงแบบโป้ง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 นะครับแล้วก็เหมือนมีเป็นรังสีขึ้นมานะฮะนี่เห็นไหม โอ้ นะฮะก็ประมาณนี้ครับถ้าเกิดเป็นปืนอันนี้ล่ะ ลองดูนะครับ
You point, I
นี่เวลา ยิงนะปั๊บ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 เย็ดเก้
Saludos a mi nuevo compadre.
สุดยอดเลย ฮะ
I love the smell of gun.
นะครับผมประมาณนี้นะฮะ นี่ขนาดมันหมดแม็กแล้วนะมันยิงช้านะเนี่ยถ้าเกิดมันแม็กมีแม็กเต็มนะลองดูนะ
Nadie ha sobrevivido a uno de mis conciertos.
ถ้าเกิดมีแม็กเต็มจะเป็นยังไงนะครับ ดูนะ
Debes estar listo siempre para el escenario.
ตึกตึกตึก ตึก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 เลยอ่ะโอ้โหกระสุนนี่ตกลงตามทางเลยนะครับผม Skill หนึ่งนะฮะยิง ไป
Listo para mi próximo. No te vayas a ningún lado, amigo.
เป็น โซ่นะครับไปตึงศัตรูไว้นะครับไม่ให้ศัตรูเคลื่อนที่ไปไหนนั่นเองนะฮะ
No te vayas a ningún lado, amigo.
ตึงนะครับผมนี่เลยแล้วตอนกระจายเป็นไงฮะเดี๋ยวเราลองดูกัน มาโอเคครับผมมาเรามาลองดูตอนกระจายกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวเราลองซูมดูแบบภาพ slow motion นะครับเกมยิงแบบ slow motion นะฮะ
My gun.
ไปยิง ตั้มเข้าไปนะฮะนี่ง้างปืนไปแล้วก็ยิงกระสุนออกไปนะครับเป็นกระสุนสีแดงนะครับแล้วเมื่อโดนศัตรูตัวแรกนะครับก็จะมีโซ่ติดตัวแล้วก็กระจายออกมานะครับผมนี่กระจายออกมาแบบนี้เลยนะฮะตัวอื่นนะครับก็มีโซ่ติดเช่นเดียวกันนะครับแต่จะไม่เยอะเท่าตัวแรกที่โดนนะครับก็เหมือนกับจะน้อยลงไปเรื่อยๆนะครับ นะประมาณนี้นะครับผม โอเคสำหรับ skill หนึ่งก็มีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวดูที่ skill 2กันเลยฮะ
Tiene que estar hecha al tempo justo.
เราดูที่ skill 2 ครับผม ปาระเบิดออกไป
Ya lo voy a hacer.
ง้อปาเป็นเหมือน molotov นะครับปาออกไปเลยมาดูอีกรอบนึงฮะ
¡Apúrate! ¡Buenísimo!
น่า แล้วก็ปาออกไปนะครับเดี๋ยวเราดูภาพ slow นะครับว่าเขาปา molotov จริงไหมนะฮะเหมือนกับปาเป็น molotov ออกไปนะครับดูนะครับ ปาออกไป ดืดเดือโอ้เป็นปาระเบิดนะครับไม่ใช่ปา molotov นี่การปาระเบิดที่แท้จริงการปาระเบิดเนาะ ย่อเอาไปฮะนี่เป็นลูกระเบิดสีทองด้วยนะครับมึงชอบขุดทองแน่ๆเลยปั๊บกิ้งปึ้งนี่ระเบิดก็จะกิ้งไปตามทางนะฮะกิ้งมาเสร็จปั๊บก็จะระเบิดตุ้มนิดนึงไหมวะระเบิดตุ้มนิดนึงนะครับผมประมาณนี้นะฮะ แล้วก็เอาตินะฮะจะเป็น ไงลองดูกัน
Ya lo voy a hacer.
กดใช้
Armadura Panzer activada.
มันพูดอะไรของมันวะ เป็นภาษาเม็กซิโกนะฮะผมก็ไม่รู้แปลว่าอะไรนะนี่เลย ดูรอบนึงฮะ
Armadura Panzer activada.
ว้านะครับผม
Lo que hacer después.
โอเค เราดูตอนนี้นะฮะ
Dale saludos a mi nuevo compadre.
กดอีกทีนึง
Armadura Panzer activada.
ว้าเหมือนกันเลยนะครับผมเป็นรูปหัวใจนะฮะมีปีกนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้นะฮะ
¡Apúrate!
เราดูตอน smackdown ครับว่าจะเป็นยังไง
Nadie ha sobrevivido a uno de mis conciertos. Espero una gran ovación cuando esté terminando con usted. Listo para mi próximo rendimiento.
นะครับผมประมาณนั้นนะฮะดูอีกรอบนึงนะครับ
Espero una gran ovación cuando esté terminando con usted.
เดี๋ยวเป็นสีแดงจะทำไงนะฮะลองดูกัน
Belleza.
เอื้อนะครับผมประมาณนั้นนะฮะ
Espero una gran ovación cuando esté terminando con usted.
เอื้อ
Buenísimo.
นะครับผมประมาณนี้นะโอเคแล้วก็ตอนฆ่าตอน smackdown จะพูดว่าอะไรเรา
Arma la orquesta y nos vamos.
ไปฟังกันนะฮะ
No te vayas a ningún lado, amigo. Armadura Panzer activada.
Slap the troll.
Tantas notas disonantes. ¿Cómo le parecería tener más percusión?
นะครับผมก็พูดอะไรก็ไม่รู้นะครับแต่ก็พูดประมาณนั้นแหละฮะเพื่อนๆให้กี่คะแนนก็คอมเมนต์บอกด้วยนะครับสำหรับ El Maestro นะ ครับผมนะ
Nadie ha sobrevivido a uno de mis conciertos.
คอมเมนต์บอกด้วยนะครับว่าชอบไม่ชอบยังไงนะครับส่วนตัวนะฮะผมขอให้คะแนนอยู่ที่ 8.0 นะครับผม 8.0 เต็ม 10 แล้วกันนะเต็ม 10 โอเคครับผมไปแล้วฮะบ๊ายบายซิกและ thank you for watching ครับ
Cada tarea tiene que estar hecha al tempo justo.
มาดูตอนตายกันได้ครับผม โชคดีนะครับผม เอื้อ แล้วก็ตายไปนะครับผมไปแล้วครับ อันนี้ขอแถมนิดนึงนะฮะ พอดีว่าไปลองเล่นๆมาหน่อยๆนึงแบบไปใช้ skill ขำๆมานะฮะ ก็ไปเจอ bug อย่างหนึ่งขึ้นมานะครับ ก็คือสมมุตินะฮะ เราปาระเบิดออกไปอย่างนี้นะครับ ปึ้ง แล้วเราไม่ต้องเดินไปไหนนะฮะ หรือว่าเราไม่ต้องกดยิงนะครับ นี่เราปาระเบิดไปทีนึง แล้วก็กดเปลี่ยนอาวุธนะครับ มันจะเป็นแบบนี้ฮะ
Dale saludos.
ระเบิดด้านนะฮะ ปาระเบิดไม่ออกนะครับผม ดูอีกทีนึง นี่นะครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้นะสำหรับบั๊กถ้าเกิด GM ดูอยู่ก็คงจะต้องแก้แหละฮะ เดี๋ยวเขาคงแก้ไขนะครับผม โอเคครับ ไปแล้วครับผม
Dale.